เอาย่ำไหนก็ได้
ส่วนที่ได้ตัวเลขพอดีเลยเวลา
ตำลาวอาจารย์ใหญ่พี่น้อง
วิ่งจังไดมันเป็นหวัด เอาขากล้องเดียวเด้
นี่ของใครเป็น
ของใครตั้งอยู่
อาจารย์ใหญ่ก็มาอยู่วัดนี่ก็เว้าซอยในดอกว่า
ครับ
มาร่วมทำบุญอยู่วัดซอยกัน
อาจารย์ใหญ่เพิ่นส่งมาให้เฮฮา
ส่งมาให้
แม่น
พอห้าเป็นผู้นำเสนอ
ครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับแอดมินทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์เด้อนะครับ ขออนุญาต
เอาโลด
ขออนุญาต สถานที่แห่งนี้นะครับ
ญาติโยมเพิ่นได้ก็ดีใจนำ
ในส่วนแนวทางเนาะฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ อาจารย์ใหญ่งวดที่ผ่านมา 818
18
กับ 18 กับ 86 เสียดแต้มเดียวหนึ่งขั้นสั้นมันแตกบนแตกล่าง
ผู้ใดเลี้ยง
บัดที่นี่มือนี่มือเศร้านี่ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วขาดตกเลขตัวหนึ่ง
ตกเลขตัวหนึ่งที่
พอดีก็เลยมาเพิ่มเติมพอดีอยู่หน้าที่นี่แหละวัดหลวงพี่โต้งนะครับ
แต่ขออนุญาตหลวงพี่เพิ่นแล้วเนาะ
ครับขออนุญาตสถานที่นะครับ อาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันกสิมีขออภัย หามันตรงกันเนาะมีเข้ามีหลุดตัวเลขก็ได้เนาะ
มีการคือกันได้เนาะ
ครับมีการคือกันได้นะครับ
มันคือกันมันออกให้ดีๆเจ้าว่า
ก็ได้เฮ็ดได้สร้างนะครับเอาสิว่าจังได้ล่ะฮะ <laughs> โอ้ยผู้ถาม
เอาตัวใดแน่
วันนั้นน่ะเขา1881ว่าฝันเบิดขึ้นบ่เว้าสู่ฟัง
ฝันเล่าฝันเล่าฝันอาจารย์ใหญ่ดิบอนฝันพ่อ
ฝันอาจารย์ใหญ่ว่าเปลี่ยนมาแห้งมาสั่น
แปดมาแรง
แปดมืดขึ้น
แปดมืดขึ้น
สอดแจ้งปั๊บ
สอดแจ้งปัด
มาบนล่างอีหลี5881วันนี้เพิ่นบ่ฝันอีกบ่พ่อ
เมื่อนี้เราก็ว่าเราบ่ฝันแต่ว่าก็ค่อนข้างจะมีตัวเลข
ตำเล่าอาจารย์ใหญ่
ค่อนข้างสิมั่นใจหลายเติบอยู่คำว่ามั่นใจคันว่าล้านเปอร์เซ็นต์ย่ำใดเราว่าบ่ออกคันว่าน้อยๆเปอร์เซ็นต์มันค่อยออก
คือของหลวงพี่บอกค่อยๆนี่บ่
ว่าค่อย
คือหลวงพี่ตรงนั้นสิขันว่าซิมนี่ออกรวนบ่
ดังแบบเงียบ
ๆก็พอดีกับที่ว่าเราโทรมาบอกว่าโอ้ยเพิ่มเติมให้อีกแน่ว่าซั่นก็เลยสิเป็นคลิปที่สองคลิปที่แรกปล่อยไปแล้วคลิปที่สองคุณพ่อคุณแม่ทาง FC ทางกลุ่มคุณแม่ทางสารคามอุดรขอนแก่นหลายๆหม่องหลายๆที่นะครับ FC ของอาจารย์ใหญ่
ก็จังสิเฮ็ดจังไหนเนาะมันก็โค้งมากสิ
มื้อนี้มีหลายกล้องหลายทางหลายช่องหลายทางเนาะหาแมนหาชอบหาถือกอกถือกใจก็จังค่อยว่ากัน
คิวอยากถูกบ่
บ่ได้ว่าเด้อจ้าเมื่อปัดซื่อ
แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ตัวเลขอาจจะคล้ายคลึงกันหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะต้องขอโทษขออภัยเพิ่นละวานะครับ แต่ว่าในส่วนของอาจารย์ใหญ่เราก็เข้าดีอยู่ดิ
รู้เห็นตัวได้บ่
หลวงพี่จะมา
มีเข้ามีหลุด มีเข้าเข้าหลุดหลุด อาลังเทียกับติดต่อกันสามงวดบางครั้ง
เขาติดต่อกันสามงวด
ก็มีนะครับอาลังเทียกับเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นของธรรมดากันเข้าไปตลอดบ่ได้ดอกว่าซั่น
อยู่ยาก
มันสิอยู่ยากเขาเจ้าสิว่าเปลี่ยนแนวอื่นนะแม่นฝากมา FC พ่อไปพิจารณาพ่อเปลี่ยนแนวทางมันมีหลายสำนักหลายจานที่เราต้องเลือกว่าซั่นละว่า เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็เลือกเอาห้ามันตรงอกตรงใจ ฝันดีฝันเข้าก็จังเอาเนาะนะครับ บาทนี้ก็ในส่วนของแนวทางตัวเลขตำลาวเนาะเราก็ส่วนมากเราก็สิแม่นไปทางตำลาวนั่นแหละนะครับแม่นไปทางตำลาวนะครับสำหรับเราให้มาเมื่อนี้สามตัวจดเด้อ FC
ตัวใดเนี่ย
สามตัว276 769 295สามตัวสองตัวก็มี27 69 79 29 59 81 70มักชอบบ่
มีตัวใดนะก็เซียนต้นนะ
สามตัวมี276
276
769
769
295
295
สองตัวก็มี27
สองตัวมี27
69
69
79
79
29
29
59
59
81
81
70
70มีจักคู่จักหางครับ
สองตัวมีอยู่เจ็ดหาง
สองตัว
อย่าลืมกลับตัวเลขก็แล้วกัน
ให้กลับด้วยนะครับ
ครับกลับด้วยนะครับค่อนข้างจะมั่นใจในจักน้อยอยู่ดอกว่าสั่นแต่ว่า
มื้อนี้ติ
แต่ว่าก็บ่ท้อมือนั่นมือที่81
แต่ว่ามือนี้ก็มั่นใจคือเก่า
ก็มั่นใจอยู่นะครับ แต่ว่ามือนั้นโอ้มั่นใจคักนะครับ เราฝากตอนนะครับผม
มันก็บ่แน่เนาะ
บ่แน่นะครับ
พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
เอาพร้อมสิโชว์ตัวเลขไปเนาะ
พร้อมไปเนาะพี่น้องได้เวลาเราไป
เอาโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งตัวเฮาก็ได้เนาะ
กระดาษคือประหยัดแต่ว่า
นี่แหละเพราะว่า
มันกระดาษด้วย
มือบังมือเย็บเลข
นี่บ่ไป
บังไว้
มือเย็บเลข
เขียนเขียนเลยเอาเขียน
ยับลงอีก
มือเย็บเลข
มือหยิบเลขว่ามันหยิบตัวเลขสิ
โอ้ยใส่แล้วมันจังแม่น
เออนี่แหละ
เพิ่นว่าให้ซ้ำเอา
ทางนั้นก่อนเด้อพี่น้องให้พี่น้องทั้งคุณเพิ่นเบิ่งก่อนเฮาจึง
เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้แผ่นใหญ่
แผ่นน้อยๆจังขา
8 นาทีมันคือโดนเลยเดี๋ยวนี้
เอามันคือซุ่มบ่ได้อันนี้
มันเป็นจัง
เห็นเราไปทางนั้นน่ะ ครบเราไปเนี่ย
ทางนี้บ่
บางเส้นบางอาจารย์เพิ่นได้ให้ก็ย้อนจังซี่ละ
สินับ 5 นาทีแล้ว
สิให้ทาแล้ว
โดนบ่ที่
เอา
เอา
กระดาน กระดาน
กระดาษน้อยๆล่ะพี่น้อง เดี๋ยวซูมกันเด้อ
น้อยๆ แข็ง
กระดานขังดิเนาะ
ทางบางบ่ตัวเลข
ข่อยบ่เห็นดอก มันเลี่ยมตาของข่อยเทิงบังกล้อง <laughs> เทิงกล้องมาต่ำข่อยเมิดกล้อง
ๆ โอ้ ได้แล้ว
เอาไปพิจารณาว่าสันละวานะครับผม
ของไผ
โอ้ มื้อวาน โอ้ มื้อวานว่าซั่น
โอ้ ตำลาวอาจารย์ใหญ่ที่ดังๆ นั่นบ่
ครับ
ว่าบางหันเขาตัวใดก็
18 ตรงตรง
โอ้ 18
ตัวหนึ่งพัน 86
อยู่ตัวหนึ่งคน 86 กันซ้ำมันแตกบนแตกล่าง สามตัวเราให้ 818
รอบนี้เพิ่นย้ำเพิ่นเน้นตัวใดจ้าพ่อเฮฮา
เน้นไปที่สามตัวก็ 276 แล้วก็ 76
769
ยังแน่ล่ะ ก็แห้งจำบ่ได้ เอาอ่านเอาแน่
276 กับ 769
สองตัวมีตัวไหนบ้าง
295
มี 27 69 กับ 79 กับ 29 กับ 52 ที่ขีดเส้นใต้
เอา 52 มีอยู่บ่
52 มาแต่ไส
52 59
59
โอ้ 59
59 29
เอาพี่น้องเห็นบ่
ลายมือพ่อเฮฮาเด้
นี่ละลายมือคนดัง
295 นะ ตัวมันสิออกติ
ที่เพิ่นบ่เห็น
เห็นบ่
มันคือบ่เขียนแน่หมู่เจ้า กระดาษใหญ่
กระดาษรอเจ้าของ
ๆ
มันต้องเอาคือกันแหม
กันเห็นลายมือนี่ข้าเจ้ารู้แล้วดอก โอ้ แม่นแล้ว เสี้ยวหน้าเสี้ยวหลังนี่
มันจังซี่แล้วมันจะมีเอกลักษณ์
มันสิบ่เชื่อ เพิ่มเติมเด้อพี่น้อง FC บ่มื้อเช้าปล่อยไปแล้วขาด 79 ก็เลยมาเพิ่มเติม
อันนี้มาปล่อยอยู่ไสนี่
ปล่อยอยู่วัดหลวงพี่โต้ง
โอ้
ขาด 79 แล้วมาคลิปนี้เลยมาเพิ่มเติมนะครับ
เพิ่นอยากเฮ็ด
งานก่อน
เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างแม่นบ่
ครับ
แม่ครัวเพิ่นอยากเฮ็ดงาน
ตำลาวนะครับ ตำลาว อ.อาจารย์ใหญ่นะครับ
ครับ
แคปหน้าจอได้ครับ
ไปปล่อยหม่องเงินเลข
เพิ่นอยากเฮ็ดงาน
เพิ่นสิเฮ็ดงาน
เลขโชคชัย
อ่ะ พ่อไปบาดนี้
เอาเดี๋ยวเด้อพ่อไป
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
มา เอามาทางนี้
เอาแยกมาให้ทาง
โอ้ย
ทางเจ้าของ
กล้องเจ้าของก่อน เพิ่มเติมเข้าไปคือ 79 เด้อพี่น้อง อย่าลืมกลับตัวเลขก็แล้วกันนะครับ
มืดบังตัวเลข
บังตัวเลขแล้วบ่
บังตัว
ผู้กำกับจอบจะตาย <laughs> ย่อม
อาจารย์ใหญ่
เอาเมื่อนี้ก็มีหลายช่องเพิ่นมาได้ยินว่าเลขอาจารย์ใหญ่เพิ่นเข้าวันศุกร์นะ18ตรงๆนะคะ เราเด่น8เลย8เมื่อมือว่าซั่นแล้วว่ามาอีหลี
มื้อนี้อีหยังมัดมื้อน่ะ
9 9กับ6นี่แหละหมดมือ
หมดมืออีกที
หมดมือ
9กับ6หมดมือ
จ้า
9กับ6เมิดมือ6 9